ปู่เพิ่นมักข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกับปลาดุกย่าง
นักข้าวเหนียวปลาย่างเพิ่นว่า
อืม
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ อาจารย์อุดมครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เทื่อนี่มีหลุงปู่สวงอยู่ข้างหลังเนาะ
ครับผม
อ๋อ
ก็ได้นิมนต์หลวงปู่มาได้สองสามมื้อแล้วครับ พี่น้อง
บ่
โอ้ถือว่าโชคดีแรง
ก็
อืมถือว่ามีเป็นโศกเป็นลาภเป็นดวงของเฮาเนาะ
เนาะ ครับ
ครับ
มาไปนิมนต์มาได้ไสหรอบ่นี่
บ้านชำเบงจ้า
บ้านซัมเบง
ครับ
โอ้ซื้อนี่ก็เป็นตะเคียนยากอยู่นะ <laughs> เอ่อคุณมาสองสามหมื่นนี่บ่
ครับได้สองสามมื้อนี่ล่ะ
อืม เป็นจังไดได้เพิ่นมาอยู่นำแล้ว
ก็เพิ่นน่ะ ผมนั่งรถมายายก็นั่งผมก็นั่งเนาะแต่ว่าปู่นั่นมาทับตีนผมแหม
อืม
อืม
เจ็บ คือสิตายนี่ผมว่าปู่เคยมาทับขาจั่งซี้
ตอนไหนตอนขนมาน่ะบ่
ตอนขนมาแหม
หวยว่างจังไดคือจัง
บ่ฮู้เพิ่นเพิ่นเงิบขึ้นจั่งซี้เพิ่นก็ทับขาเนาะ
อ๋อ
ผมว่าปู่ทับขาทับขา
อ่า
เพิ่นก็เซย
เอ่อมันสิลุกได้เนาะมันมันบ่แม่นคน
ผมก็เลยว่า ปู่ผมเจ็บแฮงเพิ่นก็ยกขึ้น
เออ
ผมก็เอาขาออก
อืม
อืม
ผมก็เลยว่า ปู่ให้เลขอีหยังจั่งซี้เพิ่นก็บ่ปาก เพิ่นก็ยิ้มอย่างเดียวเนาะ
เออเยี่ยมจังซั่นน่ะ คือเห็นนั่นน่ะ
ผมก็ตีเลขแล้วบาดนี้
ห่วยหากินง่ายอ่ะ
ก็คือ520นั่น
อืม
ผมไปโรงพยาบาลบัวเชษฐ์ผมไปขุดสมุนไพร
อ่า
ครับ
ไปพร้อมกระป๋อมกานี่ละโตใหญ่เนาะ
ไปพ่อ
ครับ ไปพ่อ
กะปอม กิ้งก่า
บ้านนี้ผมก็ไปจับเพิ่นกับบ่ติ้งบ่หยังผมจับเบิงฮึคือมันบ่แลนหนอผมว่า
อ่า
ผมจับขึ้นมาปึ๊บผมเบิงฮึไข่สองหน่วยเนาะว่ะ
อ่า
ว้ายกิงกาก็หาไข่สองหน่วยก็สองเนาะว่าซั่นไข่ใส่หูบาดนี้
อ่า อ่า
หูก็คือศูนย์ผมว่า
โอ
ผมก็ร้อยคูณร้อยแล้วหาสองศูนย์เนาะ
้ ปาดโต
บ้านนี้ไอ้สองโตนั่นผมเอาเศร้าบาทบาท แต่ว่าผมไปซื้อลอตเตอรี่สองใบสองศูนย์นั่น
อืม อืม ไข่ไปที่สัน
ให้อยู่บอกบ่าวที่ว่ามาเด้อมาเด้อว่าสัน <laughs> ได้เลขแล้วล่ะว่าสัน
โอ้ย ผมกับเมื่อย วันที่สามสิบเอ็ด
บ่าวที่เพิ่นเมื่อยเพิ่นเลยบ่ได้มาบาทนี้
อืม
แต่ว่า
อืม
งวดนี้ล่ะครับ
งวดนี้
ที่ที่ว่าไปแห่หลวงปู่มานั่นผมว่า
ครับ
ครับ
ฟันธงได้เลยล่ะครับ
โอ้
อืมฟันธง
ปานนั่น
ปานนั่นล่ะ ผมว่า
ฟันส่งให้เลย
ครับคันบ่ทะเบียนรถก็คือว่าที่เลขผมแปลไว้นั่นล่ะ
อ่า
เก้าห้าเก้าศูนย์ห้าแล้วก็เก้าสองเก้าซ้ำนี่แหละครับ
เก้าศูนย์
อื ม
เออทะเบียนรถนำ
อืม
คันปู่ให้น่ะบ่ต้องฝันเลยครับ มันสิได้แบบ
เอาปู่เพิ่นให้จังไดครับ คือจังไดเลขตัวนั้น
เพิ่นมาทับขาเนาะขาก็หานตัว
โอ
โอ้ตีเอาจากตัว
้
ปู่ก็เก้าเนาะ
นี้
อืม
เก้าห้าเก้าแล้วผมว่า
อืม
แล้วเก้าศูนย์ห้า
โอ้ เอาง่ายๆเลยตัวนี้
ผมก็เอาง่ายๆนั่นล่ะ
โอ้เลขเวลามันสิมาบ่จำเป็นต้องแปลยากเนาะ
บ่ครับบ่ต้องแปลยากเลย
อืม อื
แล้วก็ทะเบียนรถ
ม อืม
ทะเบียนรถที่ไปแห่ปู่มานั่นก็8304จ้าพี่น้อง
แปดสามศูนย์สี่
แปดสามศูนย์สี่
ครับ
แปดสาม
เก้าศูนย์ห้าแปดสามศูนย์สี่
ไปสองคันมื้อนั้นคันเขียวนำ
อืม
คันเขียวน่ะออกไปแล้ว
352ก็ออกเต็มๆเลย
อืม ไอไอเละ
โอ้สามโตเลยตัวน่ะ
สามตัวตรงเลยน่ะ
สามโตตรงเลยเนี่ยว่ะหมอนั่นมันฝัน
อืม อืม
ฝันว่าตานี่เอาพระไปให้แล้วว่าเพิ่นเพิ่นก็มาบอกอ้ายเพิ่นว่าซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าเลข
อืม
ผมก็บ่ได้ซื้อผมแล่นไปยโสธร
อ่า
ข่าวไปโพดเพิ่นอยู่ก็สิถือ
ก็เลยบ่ได้ซื้อ
เออ
สามตัว ไปซื้อแต่กระป๋อมนั่นล่ะเห็นกระป๋อมเนาะ
ห้าห้าสองศูนย์ว่ามันก็ถือทั้งบนทั้งล่างตัวนั้น
520 ถูกบนถูกล่างแล้ว
โอ้ยก็ผมบ่มากก็น่าจะบอกผมเนาะ
ก็บอกอยู่ว่า
เสียดาย
520เด้อบ่าวว่าซั่น
เออมันเมื่อยๆนอนแน่ก็เลยบ่ได้สนใจแล้วงวดนี้อิหยังก็ว่า
งวดนี้905
เก้าศูนย์ห้า
929 แล้วก็ทะเบียนรถ 8304 จ้า
เก้าสองเก้า
ครับ 929
อื
ผมว่าคักๆเลยล่ะครับ
ม ไอ้นี่แปลจากหลวงปู่สวงแม่นบ่เก้าศูนย์ห้านี่
ครับที่ว่าทับขานี่ล่ะครับนี่
เอามันคือได้มาตีเป็นเก้าศูนย์ห้า
ก็มันทับขาเนาะ
ค่ากะหา
ขาก็หา
ศูนย์มาได้ใส่
ศูนย์ก็มันทับโปรตีนเดียว
โอ้ เออเลขทะเบียนรถ
ผมก็ตีเอาแบบง่ายๆ
เอ่อทะเบียนรถอิหยังก็
ทะเบียนรถ 8304จ้ะ
อืมแปดสามศูนย์สี่
อื มแปดสามศูนย์แล้วก็สามศูนย์สี่เนาะ
ศูนย์ สี่ สี่สี่สี่
ครับ
แยกแยกจังสี่เลยนะ
ฮะ
หื
เอาแยกให้สามตัวเลย
แปดสามศูนย์สี่เออเอาสี่ตัวก่อนก็ได้
เออก็จังซั่นหันมันจะสิถึก
อืม
อ่า
เนาะ
ทีนี้ถ้ามาแยกให้มันก็จะเป็น
สามศูนย์สี่
แปด
แปดสามแล้วก็ศูนย์สี่
สาม
ศูนย์
เอาสามตัวนะ
อืมแปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์แล้วก็
แล้วก็สามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่จังสี่เนาะเอ
ครับ แต่เจ้าของรถติเพิ่นฝันว่าได้เอาไอ้
อ
ขีดสองเสีย
หมายเลขบัญชีไปนั่นเพิ่นเห็นนำไอ้สมุดบัญชีเพิ่นน่ะมีเงินอยู่500,000เพิ่นว่า
อืม อืม
อืม
มีจักบาทบ่แต่เพิ่นเห็นมี500,000เพิ่นว่าแม่คือหลายแท้เพิ่นว่า
อืม
โอ้ยจักแล้วว่าซั่น
อืม
มีอยู่พอ
หานาทีใดบ่
ห้าศูนย์สี่
หมื่นอยู่บ่
ฮะบอกสิเอานะครับ นี่เป็นเลขฝันจากที่ไปค้นหลวงปู่
ชอบตัวใด
อ่าอ่าให้เพิ่นเบิ่งก่อนครับ
เบิ่งก่อน
สำรวจเบิ่งเอาจังสั่นเลยบ่
อือฮึ
ผมก็ที่ว่าผมมักนี่ก็คือเก้าที่เจ้าพี่น้อง
ครับตัวเลขก็คือเลขความฝัน
เก้าศูนย์ห้าจ้า
ลืมปิด
ครับเก้าศูนย์ห้า
เก้า
มักตัวใดมีเลขมักบ่ครับนี่
ที่ผมมักก็คือเก้าสองเก้ากับเก้าศูนย์ห้าแหละครับ
ก็
แต่ว่าเลขทะเบียนรถที่ว่าไปแห่ปูมานั่นก็คือแปดสามศูนย์สี่จ้าพี่น้อง
เก้าสองเก้ากับเก้าศูนย์ห้า ครับ วงกลมเน้นๆให้ก็คือเก้าสองเก้าเนาะ
ครับ
มักแห้งก็คือเก้าสองเก้าแล้วก็เก้าศูนย์ห้านำ
ครับผมผมก็ว่าคักๆนั่นล่ะ
เนาะ โอ้ครับครับ
ที่ได้ ไปแห่ปูมามื้อนี้สองสามมื้อผ่านมาเนี่ยแหละครับ พี่น้อง
ครับครับอ่ะขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ